โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม อ่า onepiecebountyrush นะครับผมก็ อันนี้เป็น อันผมว่าผมจะมาเปิด ไอ ดี รีนะครับผมก็วันนี้มี ที่จริงมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเป็นอ่ากิจกรรมวันเกิดแชงคูดนะครับผม นี่ครับ เป็นกาชาแชงคูดนะครับผมที่เป็นตัว อี เอ็กซ์ ตัวแรกนะครับผมของเกมนี้นะครับ ซึ่งสำหรับสายสายฟรีนะครับผมที่สนใจอยากจะรีหาตัวนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะมากๆนะครับผมเพราะว่า มีการแจกนะครับเพชร ของกิจกรรมไวเดย์ด้วยนะครับผมแจกห้าสิบเพชรนะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เก็บเศษ อะไรต่างๆมากมายนะครับผม ก็สำหรับผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้นะครับผม ได้ไม่นานนะครับผมก็ยังแบบ ลืมไปแล้วว่าเล่นยังไง ก็กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับผมก็กลับมารี ไอ ดี ใหม่นะครับ ไปดูกันว่าเรารี ไอ ดี เนี่ยเราจะสุ่มอะไรได้ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รีแรกนะครับ เราไปลองกันเลย อืมโอเค ของฟรีขอ skip แล้วกัน ไม่มีอะไรละกาชาฟรี อืม skip แล้วกันอืมไม่มี โอเคเราไปเริ่มเปิดตู้แชงคูดกันเลยครับ ก็สำหรับกาชาของตู้นี้นะครับผมก็ ดีตรงที่ว่าทุก step นะครับผมการันตีสี่ดาวนะครับ อืม อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ รีนะครับผมก็ เล่นมาถึง rank สามนะครับผมจะเก็บได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะจะเปิดได้สามครั้งนะครับผม กับกาชาที่มันแจก special นะครับสองใบนะครับ อืม อันนี้จะแจกจากอ่า login วันแรกนะครับผมแล้วก็ ไอซึ่งเป็นกิจกรรมของวันเกิดแชงคูนนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมของมันนะ ซึ่งเล่นไอเล่นลงลีกอีกแบบชิงธงได้ห้าธงนะครับผมจะได้อีกใบหนึ่งนะครับเป็นสองใบนะครับ ซึ่งถ้ารีตอนนี้นะครับผมเล่นถึง rank สามนะครับผมจะเปิดได้ อ่าการันตีสี่ดาวประมาณห้าตัวนะครับเราไปดูกันนะครับว่า step แรกเราจะได้หรือเปล่า โอเค โอ้วิบวับเลยยังแค่ สีดำว่ะไม่ทอง
燃えてきた。よし、行くか。
ไป เป็นไฟ นี่ตัวไข่กานะครับ อืมสายขยันสายรีนะครับผมจัดนะครับช่วงนี้ มีตัวดีๆเยอะเลยนะ เพราะว่าการันตีสี่ดาวทุก step นะ
お手並み拝
ขอ ยังไม่มานะสี่ดาว
手も足も出せねえぞ。
โอ้สายโล่ว่ะ สาย defense ไหนวะ โอ้โห ไอ้ หนวดขาว โอ้โห step แรกได้ตัวเดียวนะครับ หนวดขาวขี้เกลือด้วยนะตัวนี้ ใช้งานไม่ได้นะ skill ช้าเกินนะครับ ไป step ที่สอง
よっしゃ、行くぞ。
ไม่วิบวับเลย ทองแดงว่ะ
燃えてきた。
มาแบบสักสองตัวได้ปะ โอ้ขี้เกลือ โอ้สายโลยแล้ว ไม่ได้สายหมัดอะโอ้ใครวะเนี่ย โอ้โห โคลาซอนนะ มีปะเนี่ย สายหมัด โอเค แชงคุด โอ้โห ลู ลูฟี่ ล่างเกลือ ไอ้เหี้ย โอเค ไม่เป็นไร ไป โอ้วิบวับวิบวับ อันนี้เราจะมารีสักสองสักสาม ไอ ดี นะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เป็น ไอ ดี แรกที่จะเปิดนะครับ โอ้ทองทองโอเคอยู่มาครบเลยนะ ดำแดงทอง ทองทองน่าจะโอเคแหละ สายหมัด แชง แชง โอ้ยอื้อหื
このあちしを誰だと思ってるわけ。
อ ทูบอลเค ไอ้เหี้ยนี่
相手に。
สายหมัดมาก็นึกว่าแชงมาแล้ว สายวิ่ง
よし、援護しろ。
<laughs> พี่แต่ตัวพี่เกลือแล้วนั่นแหละ เฮ้ยมาอีกสายวิ่งมาอีก โอ้โหมาสามตัวแล้วนะ
俺の親父は白ひげ。
โอ้เอส เอส โอเคอยู่ใช้ได้นะครับ โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เราไปเปิดการันตี special หนึ่งดาว สี่ดาวครับ มีสองใบนะ ไปเลย ซึ่งถ้ารีถึง rank สามนะครับ เล่นถึง rank สามมันจะได้ประมาณนี้นะครับ ร้อยห้าสิบเพชรแล้วก็ อ่า ใบไอ้สุ่มเนี่ย special นี่สองใบนะ
よし、行くか。
โอ้สายหมัดแชง โซโลเดโรซ่าโอโอเคตัวนี้เก่งนะครับ เฮ้ยโอเคว่ะ อืมใช้ได้ใช้ได้ พอเป็นแชงอีกตัวนี้โอเคครบเลย
よっしゃ、行くぞ。
วิบวับวิบวับทองทองปะเนี่ย ทองแดงไปดี
手も足も出せねえぞ。
สายดิฟตัวนี้ไป โอ้ยมีทัดคิดนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อืมในดีแรกก็ ถามว่าเกลือไหมก็เกลือแหละ แต่มีตัวที่เล่นได้ก็มีเอสกับ โซโลเดโรซ่าเนี่ย เนี่ยมีสองตัวเนี้ยโอเคเลย เออ โอเคเราไปต่อไอดีที่สองกันเลยครับ โอเคเรามาต่อไอดีที่สองกันนะครับผมก็ รีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเหมือนเดิมครับ ไปกาชาฟรีเหมือนเดิม ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะไอ้พวกนี้เนาะ คลิป อ่าโอเคได้สีดำหนึ่งตัวนะ เอเนรูนะ ไป ได้พวกนี้ถ้าได้สีดำมาถือว่าเป็นของแถมนะ ได้เปล่าโอ้ยเคลได้สามตัวเลยนะ มีโซโลวาโนะด้วยนะ อืมยาซบด้วย โอเคไม่ใช่ไฮไลท์ของเรานะครับ นี่เราไปเปิดตัวนี้กันต่อนะครับไป ไอดีแรกนี่มันเกลือเยอะเกินนะครับ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บมาแล้วแล้วน้องร้อง เออทองทองว่ะ ไปเลย เฮ้ยสายวิ่งว่ะ โอนามิสองปี เกลือนะ นี่จะมาสองตัวป่ะเนี่ย เอ เงียบจังวะ ตัวเดียวปะเนี่ย สายหมัดแชง ใครวะโอ้ย
ママに報告しろ。
คาตาคุริสีแดง เฮ้ย สายโล่น่าจะเก่งกว่าตัวนี้นะ ไอ้สีเขียวสายโล่ของคาตาคุริ ไป ไปต่อกันเลย
よっしゃ。
ไปเฮ้ยสายหมัดตัวแรกเลยเหรอ
このあちしを誰だと思ってるわけ。
โอ้ย นี่อีกแล้ว มึงจะมาทุกแพ็คไม่ได้ ไป มาอีกวะเนี่ยคอย มาอีกปะ อืม ตัวเดียวเหรอ พูดจริงนะใช่ไหม สายวิ่งฮะ โอ้อืม ไอดีเมื่อกี้มันก็มานะไอสองตัวเนี้ย เฮ้ย เอ้ยมึงอื้อหือมึงบั๊กปะเนี่ย บิ๊กบอสอีกแล้วนะครับ ทองทองนะจ๊ะ
燃えてきた。
มาสี่ ต้องมาสักทีแล้ววะ แช่งครูถามว่าเก่งไหมครับเก่งนะครับ แต่ถ้าว่ามันเล่นแบบต้องใช้ทักษะนิดนึงนะ
あっという間に終わ
โอ้มังกี้ลูฟี่ สาย defense สองตัวนะ
この巨大な力の前に何ができる。
โอ้เอเนรูนะครับ ร่างนี้เก่งนะ โอเคเลยอีกสักตัวได้ปะ อีกสักตัวได้ไหมอุ้ยสายโลอีกแล้ว
行こう。
โคลาซอนอีกโหมึงใหม่แล้วเมื่อกี้ มีเอเนรูนะที่เล่นเล่นได้ตัวนี้เก่งเลยนะ โคลาซอนผมไม่เคยเล่นนะ ที่ผมเลิกเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว ไอ ดี ก็เข้าไม่ได้นะเป็นไรไม่รู้เลยต้องมารีใหม่ ถามว่ารีช่วงนี้ดีไหมดีมากเลยครับมันคุ้มนะ โอ้ย หลอกหลอนอีกแล้วนะครับ ไปเราไปเปิดการันตีสีดาวสองใบเลยนะ แช่งคูดนะเก่งไหมเก่งนะครับผมแต่ถ้าว่าสู้อ่า โรเจอร์กับโอเด้งตัวใหม่ได้ไหมผมว่ายากนะเพราะว่าสีก็แพ้นะครับ แพ้เลย
燃えてきた。
手も足も出せねえぞ。
แต่ถามว่า มันแล้วแต่คนชอบอะครับผมโอ้มาอีกแล้วคิด มันแล้วแต่คนชอบนะว่าเราชอบตัวไหนเราก็อยากเล่นตัวนั้นใช่ปะล่ะสำหรับผมผมชอบแชงโคดนะ ไม่ว่าจะเก่าจะใหม่จะเก่งไม่เก่งยังไงผมก็ชอบมันนะเล่นเท่ดี skip ไปโอ้โหสาย defense อีกแล้วมึงให้กูเล่นแต่ defense ปะเนี่ย โอ้โห อุมะ ไอ้ฟูมา มีแต่สายโล่เลยวะไอดีนี้อ้า ปิดเคล่ อืมยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ โอ้ยโอเคเราไปต่อไอดีสุดท้ายกันเลยครับผมว่ารีสามไอดีเนี่ยจะได้หรือเปล่า เอื้อ มาเรามาต่อ มาเรามาต่อไอดีกันสุดท้ายแล้วนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ อืม เกลือมาสองไอดีแล้ว ยังไงก็สายฟรีสายขยันนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ไปจัดไป สายฟรีก็เล่นได้นะขอ skip ได้ แต่ถ้าว่ามันกว่าตัวจะเวลลอยในโหอีกนานนะ ขยันหน่อยก็พอได้แหละ สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นแบบเอาจริงเอาจังหรือแข่งขันแบบจะขึ้น top rank อะไรอย่างนี้ก็ เล่นไปเรื่อยๆก็อืม ก็ได้นะครับ สำหรับสายฟรีนะถ้าสายเติมนี่โหยังไงแป๊บเดียวเขาไปเร็วอยู่แล้ว ซื้อ ไอ ดี อย่างนี้ยังไงก็เร็วกว่า แต่ซื้อ ไอ ดี ก็ต้องระวังหน่อยครับช่วงนี้ คนเกรียนเยอะนะ ไป step แรก ไปสี่ ไม่บีบบับเลย เหลือธงทองอยู่อุ้ยโอ้โหเลย เดี๋ยวกด skip โอ้ยดูมันทำดีครับ ตัวเกลือตัวหนึ่ง เอ้บลู ไป ดีแล้ว skip ไปดู ไม่ต้องลุ้นธงเลย สายหมัดมาแล้วมาแล้ว ต้องมาแล้วแหละ โอ้ยอาคาอินุอี เวน ตัวนี้มันช้านะ สายโลยแล้ว บาโตโลมิโอ กี่ตัวเนี่ย สักตัวสายโลอีกแล้วโอ้โห นี่กะจะให้เล่นแต่สายโลเลยป่ะโอ้อูรุตอูรุตโอเคอยู่ สรุปต้องเป็นสายโลใช่ไหม ส่วนตัวผมชอบสายวิ่งนะ เฮ้ยมาโอ้โหสี่ตัวแล้วเหรอวะ โอ้เย็ดเค สี่ตัวแต่ไม่ถูกใจเท่าไหร่ อืม ถามว่าแชงเล่นเก่งไหมก็ก็โอเคครับแต่ สีมันแพ้นะครับ หนวดขาวก็เขียวนะโรเจอร์ก็เขียว โอเด้งก็ยังเขียวเองหืมจะไปสู้ใครได้ล่ะจริงไหมล่ะ <laughs> แต่ถามว่าเล่นได้ไม่ได้นะ ถ้าเล่น skill play ดีๆหน่อยนะครับตอนเคาน์เตอร์กลับนี่แตกทุกรายนะ ถ้าเวลร้อยบุตลงอะไรเงี้ยผมยังไงก็เก่งครับ อ่า step สุดท้ายแล้วสำหรับเปิดเพชรนะ มันออกยากจังวะ โอ้ยตัวเดียววะ สงสัยจะได้ตัวเดียวแล้วล่ะ สายวิ่งนะ
私の体に触れたらに。
เออหือนามิ โอ้แต่ละตัว ไม่คุ้น อืมตัวโลไอ้นี้ด้วยนะ มีลูฟี่รอนะ กับโซโลเดโรซ่านะครับ โอเคเราไป แชงนี่เท่สุดๆเลย โอ้ไม่ได้มาเพื่อหยุดสงครามนะครับเข้ามาเพื่อแจกเกลือนะ ธงแดงไปเลยสกิปสายโลอีกแล้วครับ โอ้โหเก็กโคโมเรียโอ้อะไรเนี่ย แจกเกลือกันจัง สายวิ่ง
処刑を始めようか。
โอ้โดฟี่นะครับโดฟามิโกรนะ โอเคตัวนี้ก็พอเล่นได้นะอืมถือว่าป่วนเลยผมชอบเล่นสายวิ่งนะเพราะว่าปั่น ป่วนได้ดีมาก อ่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ วันนี้ก็เกลือกันไปนะครับ โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ